โอ้ my god ไม่จริง นี่มันนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกไม่ใช่เหรอ ไม่คิดว่าจะได้เจอตัวจริง ชื่อของเขาก็คือ ตาหาน mihawk mihawk พี่มึง เฮ้ยเฮ้ยจะเอาเหรอ กูนักดาบอันดับหนึ่งนะเว้ยมานี่ เก่งนักเหรอวะ เก่งนักเอาทำไมเขาไม่ตาย เอ้าเขาตายฮ่าฮ่า By the way คุณผู้ชมในวันนี้นะครับ เราก็ผมจะเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดให้ได้ในเกมเกมนี้ Strong Ninja Simulator วิธีการเล่นเกมนี้ง่ายๆครับคุณผู้ชมเพียงแค่เรานะครับสวิงดาบของเราไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นมาตรงแถบด้านบนตรงนี้ เห็นปะพอเราสวิงดาบเราไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้ดาบใหม่ ตอนที่ อี เอ็กซ์ พี มันเต็ม โอ้ my god นี่ดาบกริชเหรอเย็ดแค่โคตรเท่เลยพอเรานั้นสวิงดาบไปได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เกมเกมนี้จะบังคับให้เรา rebirth เว้ย รอก่อนนะ น่ะ เห็นไหม ตอนนี้นะครับ เราได้เอ่อค่าความแข็งแกร่งมาเกิน สองพันห้าร้อย แล้ว แล้วมันจะให้เรา rebirth จริงๆ ผมแนะนำให้คุณกด rebirth นะครับ เพราะว่าคุณจะได้การคูณไปด้วย การคูณนี้จะทำให้คุณนั้นเพิ่มค่า strength ได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิม guys โอเค กด rebirth เลย พอ rebirth เสร็จปุ๊บ เราก็มันเริ่มนับหนึ่งใหม่ เริ่มแบบไล่เพลงดาบใหม่ ฮ่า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 แกจะมาไฟเหรอวะ กูกินไม่ง่ายนะเว้ย บอกแล้วนักดาบอันดับหนึ่งตาห่านนะครับ ถ้าเกิด up level ไปอีกเลเวลหนึ่งก็จะเป็นตากุ้งยิง ซึ่งจะโหดกว่าตาห่าน เนี่ยอีกละ แป๊บแป๊บก็ rebirth แป๊บแป๊บก็ rebirth ผมมองว่าเกมเกมนี้มันต้องเติมว่ะ รู้สึกมันเหมือนแบบมี auto rebirth ให้เราด้วยอ่าอย่างนี้ดิวะ กูจะได้ไม่ต้องมานั่งกดคลิกเองอะไรประมาณนี้ Amazing มาก เกมนี้มี auto click ขายด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่แคร์ gem คูณสองคุณผู้ชมราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ไม่แพงใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ super lucky จะ boost คูณสามนะครับ ความโชคดีให้กับเรา ผมอยากจะบอกว่าเกมเกมนี้นั้นค่อนข้างที่จะ pay to win พอสมควรนะครับ เพราะว่าคุณสามารถเติมซื้อค่าความแข็งแกร่งได้เลยเว้ย ดู เติม เก้าเก้าเก้า ปุ๊บ มึงได้ค่าความแข็งแกร่งพันล้าน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันไปเปิดซื้อสัตว์ที่ไหนวะ ตรงนี้ผมสามารถเข้าไปได้ไหม No มึงต้อง rebirth อย่างน้อย ห้าพัน รอบ งั้นลองไปสถานที่กากๆดูได้ไหมเอ่ย หนึ่งพัน Are you kidding me สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย คือคุณต้อง rebirth กี่รอบวะ โอ้โห มันมีบอกเราอยู่เหลืออีกประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ รอบนะครับ ผมถึงจะแบบว่าไปยังสถานที่นี้ได้ มึงบ้าไปละ เกมนี้คือมึงเน้น rebirth เป็นหลักเลยนี่หว่า ใช่ไหม เกมนี้คือมันแบบเน้น rebirth เป็นหลักเลย แล้วสัตว์เลี้ยงที่ผมจะไปหาจากไหนเนี่ย ผมมองว่ามันจะต้องอยู่ตามประตูพวกนี้เว้ย คือเราต้องแบบ teleport ไปยังสถานที่อื่นนะครับ แล้วกูมี auto rebirth ไม่ใช่เหรอวะ และนี่คืออะไร auto rebirth ผมมันใช้ไม่ได้ผลเหรอ ทำไมถึงใช้ไม่ได้ผล นี่ <laughs> รังแกคนที่อ่อนแอกว่า I love it ได้ กูมี auto rebirth บัดซบมันต้องไปเปิดตรงนี้เหรอ โอ้โห ต้องมาเปิดตรงนี้ You kidding me man แล้วดูดิ มีสิ่งล่อหน้าล่อตาหนึ่ง Robux เท่านั้น Really หนึ่ง Robux เลยเหรอ Really โอ้โหหนึ่ง Robux เราจะได้แบบคูณสองคุณผู้ชม This is epic guys โอเค ซื้อไปแล้วอุ้ยคูณห้าในราคาหนึ่ง Robux ไม่สิบ Robux เดี๋ยวมึงโดนคุณผู้หญิงรอแป๊บหนึ่ง การเป็นนักดาบที่แข็งแกร่ง <laughs> คูณสองร้อยห้าสิบ โอ้ my god จังหวะนี้โอ้ฟันทีหนึ่งกู rebirth กี่รอบเนี่ย <laughs> โอ้ my god นักดาบที่แข็งแกร่งที่สุด โอ้ เดี๋ยวเรามาดูอัปเกรดนะครับคุณผู้ชม นี่ คือเราสามารถใช้เพชรตรงด้านข้างซ้ายมือนะครับ ในการอัปเกรดพวกแบบ damage อะไรพวกนี้ได้เว้ย อัปเกรดเลือด วิ่งเร็ว วิ่งเร็วนี่สำคัญนะครับ อัปเกรด Inventory ด้วย อัปเกรด Jump Power Pet Space อ่า ประมาณนี้คุณผู้ชม อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ ผมเลยอยากจะให้คุณดูจริงๆ ทุกครั้งที่ผมกดคลิกนะครับ คุณดูค่า rebirth ของผม <laughs> มันเพิ่มทีละหนึ่งเลยเว้ย นี่เจ๋งว่ะ เกิดใหม่จะครบร้อยรอบอยู่แล้วคุณผู้ชม เทพแห่งการจุตินะครับ ถือว่าเป็นนักดาบอันดับหนึ่งโดยแท้จริงเว้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาใส่เดี่ยวกันดีกว่า โอ้ my god เนี่ย ดาบไฟ Demon Slayer จัดไปเพื่อน มาไฟกัน
Hello, it's me.
ทำไมวะตอนนี้ผม rebirth ไปได้เอ่อสองร้อยรอบนะครับ ผมไปตรง Forest World ตรงนี้ได้เว้ย อยากจะรู้ว่ามันคือที่ไหน และกูไปทำไม เนี่ย มันมีอะไรน่าสนใจเนี่ยผมถามหน่อย ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลย สัตว์เลี้ยงมันซื้อตรงไหนวะ แม่งหลอกกู เอ้ยมันไม่ได้หลอก ก็คือคุณผู้ชมดูตรงนี้ มันคูณสองเว้ย เหมือนกับว่าถ้าเกิดเรามายืนตรงโลกนี้นะครับ เราจะได้ค่าความแข็งแกร่งแบบคูณสอง ฟาร์มเร็วขึ้น พูดง่ายๆ และสิ่งที่มัน Amazing มากๆนะครับ การเปิดไข่มันอยู่ตรงนี้ โอ้โห ไอเราก็ไปเดินตามหานานมา คือมันแม่งกดตรงนี้ปุ๊บซื้อไข่ได้เลยคชา ไอเวเนยเอาละผมทำการซื้อ Heaven Egg นะครับ ไข่ที่แบบราคาแพงที่สุด ลองดูซื้อ Heaven Egg please โอ้ Flying Pig หมูบินได้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โคตรจะจอกเลยนี่หว่า ไม่กอดนี่ตัวเดิมมาเปล่า Flying Pig หรือเปล่าไม่ใช่ตัวอะไรวะเนี่ยช่างมันนะครับโอ้โห แล้วดู สิ่งที่ผมได้มาคุณผู้ชม ไม่มีตัวไหนที่เป็นหลักเดียวเลยอะแบบตัวหายากแบบหลักเดียวเงี้ยไอ้พวกเนี้ย นี่ขนาดผมเติมนะเว้ย อันนี้คืออะไรมันเป็นการคูณหรือเปล่าเราสามารถใส่สัตว์ได้มากสุดสิบตัวเนี่ยนะ โคตรเยอะเลยอะ เออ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 แม่งใส่สัตว์ได้แบบแม่งโคตรเยอะเกมนี้และถ้าผมนั้นลองไป world อื่นดูอันนี้ต้องใช้สองร้อยห้าสิบนะครับในการ teleport ไป world นี้เราจะได้คูณห้าเว้ย มันเปลี่ยนแค่นี้จริงๆดิวะแม่เจ้า เอาละตอนนี้คุณผู้ชมผมนะครับ rebirth ครบห้าร้อยแล้วแล้วผมก็ปิดการ rebirth ไปเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดอยากจะ rebirth ก็ต้องเปิดขึ้นมาใหม่แต่ผมคงไม่เปิดแล้วขี้เกียจนะครับผมอยากจะแบบว่าฟาร์มค่าพลังให้ผมแบบแข็งแกร่งไปเลยแล้วก็ท้าบวกคนอื่นไปเลยเป็นไงความคิดดี หรือว่าเราควรที่จะซื้อฟอปป้าเพชรด้วย สัตว์เลี้ยงแบบฟอปป้าซื้อมานะครับไม่รู้มันบวกแบบโหดหรือเปล่าสี่ร้อยหกสิบห้า โหดกว่าไอ้พวกนี้นิดหนึ่ง และนี่คือเงินที่กูเสียไปคุณผู้ชมคิดว่าคุ้มค่าหรือเปล่าผมตอบแทนไม่ได้นะครับแต่สำหรับผมแม่งไม่คุ้มค่าเลยวะเฮ้ยแกมานี่ไม่ฟันหน่อยฟันฟันฮู้ yes ไหนใครไล่บูลลี่คุณผู้หญิงแกใช่ไหมอืมมันยังไงล่ะกูนี่ไล่ตบเลียงตัวเลยเนี่ย ว้าวว้าวดูดิเจมแม่งตกเต็มไปหมดเลยแม่ของกูของกูแต่เพียงผู้เดียวแกด้วยมานี่ อืมอืมอืมฆ่าหมดอะจังหวะนี้เออนี่มันเฉือนจริงๆว่ะไล่บูลลี่ simulator guys นี่ไงนี่ไงไฟลุกโชน Flame Kaiser มึงจะมาสู้กูอย่างนั้นเหรอมันนี่ กูโคตรเก่งเลยทำไมกูฟันมันไม่ได้โอเคฟันได้คุณผู้ชมเลือดมันค่อยๆลดแล้วนะครับ มานี่มานี่มานี่มาเร็วเฮ้ยคิดจะหนีไปไหนเพื่อนชอบไล่บูลลี่นะรอบไล่บูลลี่มานี่ ไม่เซ็งว่ะผมยัง one shot เขาไม่ได้ตกลงไปตายไป โอ้ my god speedrun อะไรเนี่ย ลงมา ผมขี้เกียจไล่ตามเขาละ ไม่ มึงมาให้กูฟันถึงที่เลยคือผมมองไม่เห็นว่าเกมนี้เอฟเฟกต์แม่งอลังการสุดๆคุณเห็นปะ เอฟเฟกต์แบบอลังการเกินมองไม่เห็นอะไรเลยโอ้เพื่อนไม่นะเพื่อนไม่นายอยากตีเราจริงๆหรอมันตีไม่เข้าหรอกผมบอกให้ตีไม่เข้าไร้ประโยชน์โว้อีกแล้วดาบไฟอีกแล้ว Demon Slayer มานี่ <laughs> ของผมตีเขาไม่กี่ทีเขาแม่งตายเลยอ่ะเฮ้ยนายคิดว่าหล่อเท่เหรอวะ กูตีหมดใครคนไหนเก่งหรือว่ากากกูไม่สนกูตี นี่มันคือการไล่บูลลี่ชัดๆเลยนี่หว่า ตะกี้นายทำอะไรนะ ตะกี้นายฟันเราเหรอ แกน่ะมันกระจอกจริงๆ <laughs> มันให้อารมณ์เหมือนตอนที่ mihawk ครับผมไปเจอ zoro ตอนแรกอะนะครับ และ zoro ท้าสู้เว้ยและแพ้อย่างน่าสงสาร ใช่ ดูดูดูเจ้าหมอนี่แอนอกรับแล้วคุณผู้ชม การฟันที่กลางหลังนะครับ ถือว่าเป็นการเสียศักดิ์ศรีมากๆของนักดาบ ดีมาก ฟันข้างหน้า <laughs> เอาจริงๆนะ ผมคิดว่าผมควรที่จะสรุปสิ่งที่ควรเติมของเกมนี้ได้เลย เติมอันนี้เยอะๆ ใช่คุณผู้ชม เติมอันนี้เยอะๆ ไอ้คูณตรงเนี้ยสำคัญมากๆ ถ้าเกิดคุณอยากเทพเหมือนกับผมนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญพอๆกันนะครับ Auto Rebirth เพราะว่าถ้าเกิดคุณเอ่อมีอันนี้แล้ว แล้วมันคูณให้คุณเยอะๆใช่ไหมคุณจำเป็นที่จะต้องเอ่อทำให้มันนั้น rebirth เอง เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย แกนะแก คือคุณคงแบบไม่อยากจะมานั่งกดคลิก rebirth เองอะนึกออกปะเพราะฉะนั้นเราเนี่ย Auto Rebirth ถือว่าดีมากๆนะครับ ก็ลองมาเล่นดูคุณผู้ชม Strong Ninja Simulator เกมสนุกดีนะครับ แต่มันจะสนุกกว่านี้ ถ้าคุณเติมเงิน